ไปกันเลยใกล้ หิวเรามาดู
ไอ้โอมข้างหน้ามันจะมีซอมบี้อยู่นะระวัง
มันมีเยอะเหรอ
ก็บ่เยอะละก็บ่เยอะมากอะแต่ก็ระวังไว้
กูโหลด กระซาดูมูลแล้ว
นะ
ไหนอะ
นะข้างหน้าน่ะเห็นปะ
น่าจะถึงป่าวะ
ถึงระยะนี้ถึง
ไม่ถึงอยู่ ตาย
สวย
เหมือนมีซอมบี้ระเบิดเหรอ
ซอมบี้ระเบิดอยู่ข้างล่าง เจอตะปูเก็บตะปูไปด้วย
โอเค เอ้ย จะเปิดเฮ้ยเจอล็อกปีกปะดอง
โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่มึง ยิงระยะไกลยิงระยะไกลไปก่อนหนุ่ม
ตายตายตาย นี่นะกูพยายามเร่งไม่ให้โดนมึงด้วย อุ้ยเกือบโดนมึงต้องวิ่งเป็น มึงต้องวิ่งหลบหน่อยเฮีย
เฮ้ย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 เหี้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยใครยิงกูกองวะ
กูยิงกูยิงกูยิง แล้วโหลดลูกกัน เฮ้ย โอ้ยสัตว์ฝูงที่อยู่ไอ้เหี้ย
เยอะไปเปล่าน้อง
ซอมบี้ระเบิดไอ้รออยู่ไอ้รออยู่
โอ้ย
ไอ้รอแห่รอแห่ตรง อุ้ยโดนแรงระเบิด เกือบตายเกือบตายเกือบตาย กูก็เกือบตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยละไอ้โอมได้บอกว่ารออยู่
มันมีสองตัวมีสองตัววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เอามายังมายัง ไกลวิ่งล้อ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตายแน่ๆเลยเฮ้ย
ตายไหมอย่านะ เราทำให้ซอมบี้กำลังแตกตื่นแล้ว
เออกูจะตายจะตายแล้วเลือดเหลือห้าแล้วเอ้ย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 
ไม่นะไกลไม่นะ
ไอ้โอมพันแผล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 ด่วนด่วนด่วน โอ้ยตีสองตีคนกูตายแน่ๆตายกูตายแล้วไอ้โอมไม่ต้องพันละ ตายละตายละไอ้โอมไอ้โอมเออกูตายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาตัวรอดล่อมึง
ไอ้โอมบอกว่าอย่ายิงลูกซองไง
ก็มันไม่มีอาวุธที่มัน กระธนูมันจะยิงแต่โดนมึงไงเฮีย
ไม่
ไอ้ก็
ลูกซองไงอย่ายิงโว้ยมันบ่โดนเว้ยผมหลบเปิดช่องไงยิงอยู่เว้ย
<laughs> นั่นแหละไอ้กลัวโดนมึงอ่ะโดนมึงก็ตายเลยนะ
เฮ้ยไม่ตายหรอกมีเกาะอยู่เว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไงวะ โอ้ยเฮียเกิดโคตรไกลเลยพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งเอ
มึง้ก็ล่อนมาใกล้ๆก็ได้นะ
ย
กูต้องยอมเก็บลูกกระสุนเนาๆซอมบี้ไปใส่ก่อนวะ ไอ้เคมคิวก่อนได้นะ
เข้มอ่ะ
เคมละ อ๋อมึงพกลูกซองมาแต่มึงไม่ใช้
ก็ไม่ใช้ไงก็รู้ไงว่าซอมบี้มันเยอะ
ไอ้
รอไปใช้ในบังเกอร์ดีกว่า
ของ drop เต็มเลยเฮีย ซื้อทีเดียวแม่งของแม่งกระจายเต็มเลย โอพี คือแบบพี่อยากจะช่วยเอง
อยากจะช่วยก็อย่าใช้ลูกซองยิงให้ซอมบี้มันตื่นสิโว้ย
ไม่ก็ยิงมันจะได้ลดดำกระจายกำลังลงไงกูเห็นมันรุมมึงเยอะไอ้เหี้ย
เอ้ยเอาลูกเอาไม่มันบ่โดนไง ซอมบี้มันตบบ่โดนไงกับฟันเรื่อยไง
โอเคโอเคโอเคเอามาเอามา
แย่จริงๆเลยอุตส่าห์ไม่ใช้เสียงเดินเข้าไปเงียบๆให้กูตายเนี่ยแล้วของมัน drop มันคุ้มกับกูตายไหมเนี่ย เพราะว่าปกติแถวนั้นน่ะมันสิมีซอมบี้ระเบิดอยู่เว้ยสองตัวแต่ว่าถ้าเกิดเราฟาดเงียบๆอะซอมบี้ระเบิดมันสิบ่มาหาเราเว้ย แต่พอไอ้ยิงลูกซองเท่านั้นล่ะโอ้โหมากันเต็มไปหมดเลยจ้า
โอ้ยเหี้ย เหี้ยกูโดดเป็น PB เลยสัตว์โดดยิงโดดยิงกันน่ะ ตายหนึ่ง เหลืออีกตัวเดียว ไอ้เคียหมดไอ้เคียหมดไอ้อันนี้หมดนึงละ โอ้ตัวแพ้กูซี่สองแล้วว่ะ ทันก่อน มึงถึงไหนอะตอง
ใกล้ถึงบังเกอร์แล้ว
โอเคแค่แผลขีดข่วนไม่เป็นไรปล่อยให้มันเจ็บไป เหี้ยแม่งกูโดดยิงเป็นพานปานพีบีเลยสัส หมดยังวะเนี่ย ไอ้ซอมบี้มีตังค์อะครับเก็บ
โอ้ หมองผมตายซอมบี้ระเบิดเนี่ยไอ้หมองที่ยิงหมองที่ซอมบี้มันระเบิดอะเต็มเลยซอมบี้อะ
เฮ้ยต้องปืน M16
เออเก็บไปเลยมีแม็กมีลูก
39% ว่ะ
เออเก็บไปเลย
คือแบบมีปืนอะไรกูใช้ก่อนตอนนี้ไอ้เหี้ยโจรมาก
อ่าฮะ
มีหน้ากากกันแก๊สสีชมพูด้วยว่ะ กันพาวเดอร์
แก ไอ้เหี้ยซอมบี้ข้างล่างนี่ร้องกันระงมเลยเนาะ
อุ้ยมันไม่มีของเลยเลยวะโต้ง
เรียกว่าของมัน drop น้อยเปอร์เซ็นต์มัน drop น้อย
ไอ้ว่าปรับเปอร์เซ็นต์ rate ต่ำมากเลย เฮ้ยเจอลูกกระสุน M16 ละ แต่มีแค่4นัดว่ะ
ไอ้ฟัง ห้องนี่ไอ้ฟาร์มยังนี่
ยัง
อยากได้ลูกซองอะกูจะเอาลูกซองไปซ่อมลูกซอง
เดี๋ยวหาก่อน เก็บไอ้ล็อกกุญแจพร้อมเลยเนาะไอ้จะเก็บก่อน
อ่าเก็บมาแค่อันสองอันก็พอละ
สามอันหรอก
ถ้าเกิดไปฟาร์มในหมู่บ้านค่อยเก็บมาหลาย
เมื่อกี้เจอ lockpick อยู่ไหนวะ lockpick ไอ advanced lockpick อะ
ๆเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บใช่ไหมไอที่อยู่ในกล่องอะนะ
เออ เดี๋ยวไอ้สิได้ไปเจอของจริงอยู่ข้างล่าง
อันนี้
ได้ยินเสียงป่ะนะ
กูก็เกือบตายแล้วเนี่ยเฮ้ย อ๋อ ซ่อมชุดก่อนไอ้เหี้ย โดนขีดข่วนหมดแล้วว่ะ กูลูกซองไม้กูทิ้งดีไหมเนี่ย มึงเอาลูกกระสุนลูกซองไปใส่ไปส่งไอ้ได้ก็เอาปืนลั่นอย่างเงี้ย แล้วแบกกัน16ดีกว่า
เอาอะ
อันไหนขาดอีกเสื้อขาด กระเป๋ายังไม่ขาดได้ไหม แต่ก็ใกล้ขาดนะ ซ่อมกางเกงด้วย เดี๋ยวเรากระสุนลูกซองให้ ไอ้เด้อ3 นัด
โอ้เสียงระงมเลยเนาะ
เจอแม็ก M16 ป่ะตอง
แม็ก M16 อยู่บ้าน
เฮ้ยตรงนี่ไง weapon repair kit ตรง
นะ
100% เลย
มึงนั้นบ้านคนเหรอ
นี่ไง
เอามาฉันจะ repair ปืนอันนี้แหละ
ถ้าเหลือให้กู M16 ต่อนะ ไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะหมดอะ
ก็ต้องเหลือบ้างนะ
เหลือ
อ่า
เออไอ้เหี้ยเอากูรีบ M16 กูหน่อย มาแล้วสวย 80% เลยว่ะไอ้เหี้ย รู้มั้ยเราร้อนน่ะ ไม่มีแน่นะ เดี๋ยวเจอของตกค้างอยู่แล้ว
ไม่มี
เก็บลูกธนูไว้ใช้ก่อน ถ้าอยากสเตลต้องใช้ธนู ไอ้บ้านนี้ไม่ไปค้นเหรอ
ของมันบ่ได้ดีขนาดนั้นไอ้อมเข้าบังเกอร์ก่อนถ้าอยากค้นค้นทีหลัง
โอเคคนขาออกก็ได้
แม็ก RPK ที่กำลังจะพัง
โอ้ย36%มาถือว่าพังนะ ไปใช้ธนูดีกว่าเฮีย ถ้าจวนตัวจริงกูใช้ 16 นะ มองเห็นซอมบี้เหรอยังมองไม่เห็น ไม่มองไม่เห็นมาตรงมึงมี
กดของ
night vision เหรอ
บ่ได้ใช้ Night Vision
ไอ้คือมองไม่เห็นวะ แม่งมืดตึบเลย อุ้ยตัง100ไอ้เหี้ย เก็บ
ไอ้อมไปค้นของอ่ะค้นของในกล่องก่อน ของมึงของคุณพันผลอยู่เด้
กระสุนลูกซองต้องเอาไปนี่มาอยู่เนี่ย เห็นไปนี่ถอยไม่เก็บถอยไม่เก็บกัน ไป นี่กระสุนลูกซองไม่เก็บ ไอ้มองไม่เห็นกล้องอ่ะ เนี่ยกระสอบลูกซองเน่า เออมีไฟฉายนี่หว่า ที่นี่ผมมองเห็นละ มีไฟฉายนี่เฮีย แล้วกระสุน9 มมต้องเอาไหม
เอาเก็บมาเก็บมา
มึงใส่กับ M9 มา
ไอ้อมมีซองปืนเอาวะ
สองปืนไอ้มีละ ไอ้เอาสีน้ำเงินไอ้เบาสีอื่นหรอ
เนี่ยเอาไอ้ของแต่งอีกพวกไว้ไป Gunpowder
เจอทาน night vision เอ้ยตรงมึงเอาแฉลงมาอยู่มั้ย
เอามาอยู่
โอเคแล้วไปนึกว่าบ่ได้มา
เนี่ย corn candy ขนมเหรอ
กุญแจอยู่บ้านมีเยอะอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
โอเคเจอ lockpick เพิ่มอีกละเอ้ยเจอไขควง
เก็บมาเยอะๆเลย
เจอเทเบิล ม้วนเดียวพอเหี้ย แมวไม่เจออะไรเลยวะ
เฮ้ยลูกซองว่ะแบบ pump action
เฮ้ยทางปืน เอ๊ะเดี๋ยวเอากระบอกนี้เดี๋ยวเอากลับเอง ไอ้สะพายเอง
เอากลับไปเอาขนของกัน
โอ้ยเจอไฟฉาย
ไฟฉาย
ไฟฉายขยายส่วนเอาไม่ใช่
เข็มทิศ
ดาบ N 500 MK 500มันน่าจะใส่ AK ป่ะ
อันนี้ 5.56 คูณ 45ของ M16 หรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ใช่แต่เป็นลูก AP ไง
ของ AK
เอาตรงมึงเอาไข่ควงมาตรง อันนี้ เอา งัดป่ะเอายิงงัดอยู่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวปิดไว้เดี๋ยวซอมบี้มา ถังน้ำมันไม่เอา มึงเข้าห้องหมอแล้วมั้ยตรง
อ่าฮะ
โอเคแถวนี้รุดละ ไม่เสียงดูเยอะจังวะ
เอ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
ระเบิดเหรอ
เออ แม็ก ATK 15
ไหนพิซซ่าเหรอพิซซ่าหรือเป็นแฮมเบอร์เกอร์
โอ้โหตอร์ปิโด
ไหนอะ drop ดิ โอ้โห อย่าเก็บเลย ไอ้เหี้ย มันดักซอมบี้เดี๋ยววะ
ก็ว่างไว้อะว่างไว้แล้วก็แบบว่า
เราเอาว่างแล้วก็กดว่างแล้วก็กด
ยิงใส่ก็ได้
arm ไปเล่นวะ วางแล้วกด arm
Gunpowder
ลำกล้องปืนโง่ๆ
ปากกา
อันนี้ปะเนี่ย อันนี้ตรงห้องปืนอีกอัน
มีอะไร
ชุดกันฝนเฮ้ย.45
เออหูอยู่
AP โอ้แม็กกระโปงที่แบบเปอร์เซ็นต์เยอะมากโต้งเอาไหม เก็บเถอะก็ว่า
กระโปงเอา ในกระโปงเอาเก็บไว้ก่อน ไอ้เป็นคนของเลยเดี๋ยว แงะตัว
เอาแต่เอากองกีบไปนำ อย่าเราเหมือนอยู่ในฝูงอยู่ที่พร้อมจะแดกเราแล้ววะ .45 จุดกระสุนยางว่ะหัวแดงเนี่ย โอ้มันมีชั้นใต้ดินด้วยเออ เอาชุดกอนี่ทิ้งเลยเอาชุดกอไม่แทนไม่ใช่ มันโดนแรงระเบิดทีเฮียชุดกอกูเกือบพังเลย ใส่อันใหม่ดีกว่า ดีนะมีนะใส่เกราะถ้าไม่ใส่เกราะก็ว่าตัวบวมแน่เลยว่ะตรง เฮ้ยเคน
เฮ้ย บาเลต
ฮะ
บาเลต
ใช่หรอ
เออ
ไหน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 โอ้ เยจีบาเลตด้วยเอ้ยอะไรจะดวงดีขนาดนั้น ทำไม
แน่นอน
เฮ้ยเกิดไปหรือเปล่า เกิดไปเปล่า ลูกกระสุนอันนี้ด้วย
อุ้ย เกินปุยมุย
<laughs> เกินปุยมุย ลวดหนามไอ้เหี้ยโอเคค้นหมดแล้วใช่ไหม ห้องนั้น
ขอโทษ โอ้ ยิงทีร้องทั้งตำบล
โอ้ โอ้ยเหี้ยหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้เจออะไร
AP เน่าๆว่ะตรงเก็บไว้ใช้ดีกว่าวะ ใช่ป่าวะ
โอ้ drop rate น้อยๆ drop rate น้อยๆแต่เจอ
เฮ้ยเจ้า ไอ้ต้องเอา
Barrett เนี่ยถือว่าดวงดีที่เชียเลย
เออถือว่าดวงดีไอ้ต้อง มันวิ่งไปหาเต็มเลยว่ะ เฮ้ยมันเกิดแล้วว่ะ
มาจากไหนกันนอนๆ สัตว์รู้จักไหมลูกซอง1,000
สวย
เมตรอะ
ไอ้เหี้ยยิงทีเดียวกิ่งเลยไอ้สัส ไอ้ตัวมันไหม้แล้วว่ะ เฮ้ยมันเดินมาเต็มเลย
ไหนอะ
ด้านหลังด้านหลัง
หลังเหรอเออ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ซอมบี้ก่อไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้ย
พัดเหรอ
ไปไม่ผม
อืม โอ้สวยสวยสวยหลัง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 
ระวังหลังระวังหลังหลังมีซอมบี้ระเบิดโอ้ย
อืม
อ๋อมาจากไหนกันเนี่ยฮัลโหล
มันเกิดมารัวเลยว่ะ แอดมินมึงอย่าเฮียคุยอะไรมึงเนี่ย มึงเล่นดีๆก็ได้ไอ้เหี้ยต้องเอาปืนเอาไฟฉาย M เก่าป่ะดอง
เอา
นี่มา
เสิร์ชเสิร์ชเลยเสิร์ชเลย
นี่ เดี๋ยว search ซอมบี้ก่อน มีตังค์
ตัด เห็นกูได้ Barrett แล้ว spawn เลยเนาะ
เออไอ้เหี้ยตอนที่ว่าท่านได้ของแม่งคือบ่มีว่ะสักพักแม่งปล่อยมันรั่วเลยว่ะ อุ้ย
อุ้ยเกินปุยมุ้ย
มึงแบกบ้านเลยเดียว.45อยู่ละเก็บ จะแบบกระสุน.45อะไรเก็บให้หมดเลย
ถ้ากูไม่มีลูกซองแล้วมึงนะกูตุยไปนานแล้ว
M10 M16 ยังยิงอยู่แถวนั้นอยู่เลยไอ้เหี้ย ยังไหนก็ยิงช่วยมึงได้เหรอวะ เฮ้ยห้องปืนดิวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยห้องปืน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 
ของไอ้คนมันยัง ก็มีของปืนไอ้คนมันยังในของ
ไอ้คนมาแล้วคนมาแล้ว นี่ห้องปืนห้องปืนเอามาเอา
โอ้คนมาแล้วนะ
ไปมาห้องปืนไกล
ถ้าเจอกระป๋องอ่ะถ้าเจอกระป๋องยังก็ตามอ่ะเก็บมาเอาไว้คาบเป็นลูกธนูนี่แหละลูกธนูแบบระเบิด
ใช่เหรอมันใช่กระแป๋งกันนะ
เออใช้กระป๋องในการทำ
อ๋อ
เฮ้ยของแต่งธนู
ไม่ใช่
กันพาวเดอร์
แต่งคาร์บายเหรอ
อ่า อันนี้หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกอะไรอ่ะ
หมวกกันน็อกสีฟ้า
วินมอไซค์ป่ะ
เอ้ย AK
เฮ้ยใช่เหรอ อ่าเรามีแม็กกระโปงกันเนี่ยแต่ไม่มีลูกนี่หว่า
อืม มีลูกเก้าลูก
อ๋อหมวกวินมอไซค์มันกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้ไปกรอกน้ำไหม
ฮะ
ไปกรอกน้ำไหม
เหรียญยูคนนึง เกินปุยมุ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันกระสุนอะไรอ่ะ5.5.45 คูณ 39
น้ำเลยไป
หมดแล้วเนี่ย
ต้มมาม่า
มึงค้นหมดแล้วใช่ไหมตรง
เออว่าแบบ อ่ายัง คนแค่บางกล้องอ่ะ
พอไหมน่ะ น้ำน่ะพอไหมไม่พอหรอก พอกับพัดแค่นั้นแหละ เปิดอะไรซาพูดมาไอ้เหี้ยรีบเปิดดิ
มันดีมันดี
ขายของดีจริงเหี้ย การกินไหวราคาเป็นหมื่น